คุณกันจอมพลังน่ะแกโดน fake news เล่นงาน ก็คือว่ามันมีคนไปปั่นเว้ยว่าแกจะไปลงสสแกก็เลยต้องออกมาโพสต์แก้ข่าวว่า ยืนยันนี่ไม่ใช่ข่าวจริงเป็นข่าวปลอม ไม่ยุ่งและไม่เล่นการเมือง ไม่สังกัดพรรคไหนพวกคนนิสัยไม่ดีที่ชอบไปโจมตีแก แกก็บอกอยู่ว่าแกไม่ยุ่งการเมือง แกไม่ได้สังกัดพรรคไหน
ผมขออย่างหนึ่งก็คือ ผมไม่อยากเป็นเครื่องมือใคร ผมไม่อยากให้การเมืองเอาผมไปใช้ เป็นเรื่อง ของอะไรที่มันเป็นเรื่องแบบนี้
แกก็ยืนยันมาตลอดว่าแกไม่เกี่ยวข้องกับการเมือง ทำไมมึงไม่เข้าใจกันวะ
ถามว่าผมรู้จักกันไหมผมบอกรู้จักน้องรักผมมีอะไรไหมให้คนถามผมว่าเอ๊ะสรุป ธรรมนัสนี่ทำให้กันดัง หรือกันทำให้ธรรมนัสดัง ผมสรุปเลยว่าน้องกันทำให้ผมดังไม่ใช่ผมทำให้กันดัง กันทำทั้งนั้นแหละครับ แต่กันก็พึ่งพาบารมีเราบ้างในการช่วยเหลือผู้คนอันนี้เป็นสิ่งที่ดีเราต้องมาเสริมกัน ผมเป็นนักการเมืองผมไม่เหมาะกับการเป็นนักการเมือง เพราะผมชอบอยู่พรรคคือพรรคพวกกันพี่น้อง
แกรู้พวกเธอคิดอะไร คิดมาก เขาแค่อวยพรงานแต่ง
คือสำหรับพี่นัทนะก็ รองนายกนะครับจริงๆคือหลายคนอาจจะเข้าใจบริบทนะว่าผมเป็นลูกน้องจริงๆผมเป็นน้องนะน้องคนหนึ่งที่แกช่วยเหลือผมต้องยอมรับผมคนอาจจะบอกว่าไม่ชอบพี่นัทนะ แต่ส่วนหนึ่งคือแกช่วยเหลือผมจริงๆผมจะปฏิเสธคนที่เขาช่วยผมมาผมคงลำบากเราก็ช่วยสังคมใครช่วยกับผมผมยินดีแล้วพี่นัทเนี่ยเบื้องหลังเลยก็คือเขาเป็นคนที่ทำเยอะ ช่วยเยอะอย่างถนนเนี่ย เป็นล้านเนี่ยแกก็มีมูลนิธิของแกที่คอยช่วยเหลือ โรงครัวเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายวันละแสนกว่าที่เราทำเนี่ยถ้าไม่ได้ ทางมูลนิธิของพี่นัทช่วยหรือเพื่อนๆของพี่นัทมาช่วย ผมว่าก็คงขับเคลื่อนได้ไม่นานครับ
คนเราเป็นคนจริงสังคมจะไปกลัวอะไรไม่มีใครทำอะไรกันได้แต่ว่าใครทำอะไรกันก็ทำรับด้วยแล้วกันนะ เราถูกต้องครับ
ไงเพราะว่าก็ไม่เคยคุยกันนะครับ แล้วผมคิดว่าถ้าอยู่ในสภาใน part คือผมในมุมของประชาชนนะผมคิดว่านักการเมืองอ่ะเขาน่าจะรู้จักกันหรือคุยกันง่ายกว่าผมอ่ะผมเชื่อว่าถ้านักการเมืองเขาติดต่อกันนะน่าจะคุยกันได้ง่ายกว่านะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรก็ถึงฝากให้ถึงผมเป็นคนที่ไปสอบถาม บอกผมหน่อยมันมีเหตุผลไหม คุณไม่ชอบเขา แล้วไม่ชอบผมเรื่องอะไร
จริง
ผม ต้องแยกแยะ
อืมเห็นด้วย
ผมต้องรับผิดชอบพฤติกรรมของทุกคนเหรอ
ต้องแยกแยะ
ทุกคนบอกผมหน่อย
วันนี้ ที่ผมเลือกเดินทางมาที่พะเยาอย่างแรกเลยก็อยากพบปะกับคนพะเยาและอย่างที่สองก็คืออยากจะบอกคนพี่นะด้วยก็คือการที่ผมออกไปช่วยสังคมนะเจอกับคนเยอะแยะมากมายพี่นัทก็เป็นคนหนึ่งที่สนับสนุนในการช่วยสังคมของผมตั้งแต่วันแรกๆเลยแต่อาจจะไม่ได้แบบมาเป่าประกาศนะครับก็วันนี้ถือเป็นการขอบคุณจากใจของน้องคนหนึ่งที่อยากมาทำให้พี่นัทผมคนเดียวก็คงจะไม่พอนะผมอยากให้ทุกคนตบมือให้พี่นัทเป็นกำลังใจพี่นัทขอบคุณที่พี่นัทสนับสนุนการทำงานหน่อยได้ไหมครับ
ทุกคนอย่าคิดมากคือถึงแม้ว่าเขาจะสนิทกันน่ะมันก็ไม่แปลกเว้ยคือทุกคนมีเพื่อนเป็นนักการเมืองได้คุณกันแกก็แฟร์แกก็ยอมรับว่าแกสนิทกับคุณธรรมนัสบาง